ฟ้าลิขิตแห่งชะตากรรม บ่ว่าไกลหรือไกลสิเป็นดาบทใหญ่ น้อย มือนี่อยากดีบ่น้อย
อยากดี
อยากดี
อยากรวยบ่น้อย
อยากรวย
อยากรวย รวยแล้วไปไส
โอ้ย คนสร้างบารมีแล้วคน
ลิขิตอำนาจวาสนาลิขิตแห่งตัวตน มามือนี่เพิ่นว่า เกิดมาเป็นมนุษย์โลกนี่ลำบากหลาย
แมน
บ่ตายก็ยัง บ่สุขก็ทุกข์ เกิดเป็นรอยแห่งเกี่ยวพันตน รอยเกี่ยวพันนอรอยกอพันตนก็บ่หลุดพ้นเนาะมนุษย์ บวชก็บวชเฮียนก็เฮียนเป็นเจ้าบ้านเจ้าเมืองก็เป็นมาแล้วเป็นผู้ใหญ่ผู้โตก็เป็นมาแล้วแต่สินแก้วก็ยังบ่เกิด ดาบทมหาพุทโธยกเบิดหน้าหน่อยคมบ่ถึงไหนนี่ วิริยะทานัง
โอ้ยแต่กินหนักพิษ สินำใจเด้ปูเท่านั้นบักพร้าว
เราให้รับตัวหน่วยเด้อ ให้ได้ทั้งสามหน่วยพอต้องได้ทั้งสามตัว
ปูเอา อันนี้น้ำเนี้ยเพิ่นมาให้ครบสามโอ้
อืม
โอ้ย
กินเอง
โอ้ย
กินให้มั่ง
อันกับแพงๆไว้น้ำเนี้ยอันคิดเฮ็ดผู้ขึ้นแน่เนาะ
เอามาความน้ำเนี่ย
เออปูเอาเสกให้แน่ว่าผมมีโรคมีภัยปูเสกให้แน่
อิทธิฤทธิ์มหาชาติกำเนิดนี่หน่อยงามแท้น้อหน่อย
สวัสดีลูกสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
เรียนหนังสือ
สวัสดีครับลูก
วิจิตังทานังมหาพุทโธวิจิตังทานังมหา
ไปไปเราไปเตรียม
เอาหน่อยกินแล้วให้ดีกินแล้วให้เจริญกินแล้วให้เป็นปาดผู้รู้ครูบาอาจารย์เจริญ
มักสมาคนเดียว
สาวท่านจะพูดเลย
ไปโอ้ยสาธุวางโทรศัพท์วางโทรศัพท์เลย
มือนี่บ่มีหยังแน่หน่อยเด้อ
จักหน่อยเลย
จำไม่ดีจำให้มัน ว่าจามหายาฟ้าเท่านี่จักนิ้วน้อย สอง สาม คือขาม คือขาม สี่ คือขาม หนึ่ง สอง สาม สี่คือขามเนาะ คือขาม เบิ้งสิเบิ้งดีดีเบิ้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปทางไหนน้อง วิริยะทานัง หาพุทโธนี่มันอยู่น้ำหมอหน่อยนี่ อัฏฐมหายาน สื่อนายหยังนอนเขียนเป็น เมื่อนี้นับนิ้วเท่าได้สี่ บ้า ทางนี้เบิ่งก่อนนะ วิริยะทานังมหาพุทโธเสตินันตังบุญญาลิทางนี้เมเต็มเต็มเลยหน่อย เมเต็มเต็มเลยหน่อย พุทธท่านังอำนาจวาสนาว่าห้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 า บุญญาลิ ฟ้าเท่าข้างหนึ่งมีสี่เพิ่นว่า ฟ้าเท่าข้างหนึ่งมี สิเป็นยตามหายานได้จังเด วิริยะทานังมหาพุทโธเพิ่นว่า ห้านี่ มีดีอยู่เถื่อหนึ่ง ตักตกวังวนเจ้า ผู้เฒ่าเฝ้าเพื่อนผู้เฒ่าเฝ้าเพื่อนผู้เฒ่านั่งกับบ่นั่งคือหมู่ข่อยนั่งเด้ผู้เฒ่านั่งเนี่ย โอ้ยเพิ่นว่า นั่งยองย่อ คือเพลงเขาเว้าขานข่อยก็เคยได้ยินอยู่เด้ นั่งยองย่อ ต่อแล้วจะบอกมันผิดศีลได้หน่อย บ่เอาดอก เบิ่งตำราดีกว่า ให้ได้มากก่อนจังสีนั่งยองย่อให้ฟังให้สุด วิจิตตังอำนาจวาสนามหาพุทโธ วุฒิตังหรือวุฒิเดช สิบ่เอิ้นแล้ววุฒิเดชบ่มีเดช สิเอิ้นวุฒิตัง มีเงินมีทองมีตังมีอำนาจวาสนา
วุฒิตัง
เอิ้นวุฒิตัง
วุฒิตัง
สิเปลี่ยนน้ำให้ละละ ตังทรัพย์ตังสินตังมีตังแมนตังดีตังให้
ให้ได้เนี่ยพี่น้องเดลำเลยด้วยน้ำเบิดนี่ละ
ผมเดี๋ยวปูมาเปลี่ยนให้
พี่น้องทุกคนนี่ละ
เป็นวิทยาท่านั่งมหาอำนาจวาสนาเพิ่นว่าห้าห้าห้าเป็นดาบทมณีเจ้า ห้าหยังจังสิรวย ห้าหยังจังสิสุข ห้าหยังสิ่งสิเป็นวิริยะท่านั่งมหาพุทโธ ปะ หน่อยเอ้ยเกิดมาเทื่อหนึ่ง ดีไปสองหนไล่ไปเจ็ดเทื่อ มันบ่แมนเด้วุฒิตัง ฟ้าเท่านั้นล่ะสิลิขิตชีวิตเจ้าได้
วุฒิตังวุฒิตังวุฒิตัง
วิริยะทานังอำนาจวาสนาหงสาจะเป็นพญาอินทรี เกิดเป็นหงสายืนน้อยค่อนคือพญานกเจ้า นั่งแต่แต่เสาหอดคำบ่มีบาทเบี้ย ตกอินทรีเจ้าบาทหลวงได้มาคณะนับ ตกอินพรหมแห่งพระบุญเจ้ากสินสั่งจงมีได้ละท่านเทเลย
แน่นอนแน่นอน
ได้เลยแต่ใดมนุษย์โลกทั้งหลายได้ยินบ่ลูก สัตตมหายานสิบังเกิดเป็นโคดมมหามุนีเจ้าเขียนหนังสือก็เขียนบ่ค่อยเป็นเขียนก็บ่ถือเขียนก็บ่งามแต่สิวาดภาพเห็น
เอาจ้าจ้าเลยจ้าจ้าเลยปู
ลำดับมหาชาติกำเนิดพระคาถาบุญญาฤทธิ์ข้าพเจ้า
พี่น้องรอถ่ายอยู่ด้วยนี่ให้จ้าจ้าเลย
ขอเป็นบุญญาฤทธิ์อำนาจวาสนามหาพุทโธเสติ วิริยะทานังมหาอำนาจวาสนาจงเป็นตบะเดชะบุญบารมีข้าพเจ้าปู่เวสสุวรรณูขออริยเมตไตรว่าห้าห้าห้า ห้าห้าห้าได้ไหนลูก อยากรวยแม่นบอกที่นั่งนั่ง
อยากรวยค่ะ อยากรวยค่ะ
อยากได้แม่นบ่น้อยที่นั่งนั่ง
อยากได้ค่ะ
เกิดก่อนไก่บ้ามันแมนบ่คือจังไก่ขันแล้วยังนอนมือไก่นอน
นอนจากไหนมือเสาตื่นตรงไข่แต่เสาเลย
เกิดก่อนไก่หรือขันก่อนไก่ลูก
ลุกจะเด็กอยู่แล้วจึงต้มไข่ชุบมาจะเช้าเนาะ
วิทยาทานังมหาชาติกำเนิด โคดมมหามุนีเจ้า
ไข่สองร้อยกว่าหน่วย
เพิ่นว่าหาสิบเอ็ดมันออกบ่ได้แต่ข่อยก็สิเขียนหาสิบสองนี่ล่ะ เอ้า มันเกิดบ่ได้บ่ห้าสิบเอ็ด ข่อยก็สิเขียนห้าสิบสองคือเก่าเบิ่งก็ได้
ห้าสิบสอง โอ้แมนและละ แมนละพวก
ได้ยินบ่
เออแมนแล้วตัวนี้ละ
แม่นแล้ว
อ่าอัฏฐมหายานคู่ฟ้าและคู่ดินอินทรีทองสิเป็นพญาอินทิราช อำนาจวาสนาจตุพรชัยจะเป็นมิ่งมิตรเป็นลิขิตแห่งบุญกรรมทยมหาพุทโธเสตินันตังอริยเมตไตรพระคาถาบุญบารมีจงครอบเกษียณลาที่ข้าพเจ้าเปิดอัฏฐมหาพุทโธในครั้งนี้พุทโธบังเกิดธัมโมบังเกิดสังโฆบังเกิดพุทโธครอบธัมโมครอบครอบในวิริยะมหาพุทโธเสติ ผู้ใดนอสิซื้อเกิบใหญ่ๆมาถวายจักคูเนี่ย
โอ้ยคันมันส่งดีก็ซื้ออยู่ละปูเกือบใหญ่ อันนี้เงินก็ซื้อเลยตี
ซื้อแท้บ่น้อย ซื้อแท้บ่น้อย
แต่ให้มันส่งดีก็ตีปู
เออซื้อแท้บ่น้อย
ซื้ออยู่ให้มันลูกตี
ซื้อแท้ซื้อแท้
ซื้อแท้ละค่ะ
แท้ค่ะ
อ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้นมาแล้วได้เด็กห้าสิบสองหมู่เจ้า
ชัดเจนชัดเจนปูเอ้ยมัน เอ้ยงดงามหลาย
ตัวใหญ่
ได้หรือไม่ พุทธมากามหายานเพิ่นว่าฟ้าเท่ากับห้อยใหญ่หันซื้อเกิบซื้อเบอร์หยังน้อลูกเพิ่นว่า
แล้วหาที่เบสบอ
เบอร์ห้าสิบเอ็ดละปู
เอาเบอร์แปดใส่
เปิดเบอร์แปดใส่
เอาเบอร์แปดใส่ปู
เบอร์แปดใส่
บ่มีดอกให้เบอร์ห้าสิบเอ็ดมีแต่เบอร์แปดเบอร์เก้าแต่ว่าให้เอาเบอร์แปด
ปูเพิ่นว่าเบอร์แปดใส่ปูว่าเบอร์แปดอืม
เด้อปูเด้อ เบอร์แปดนั่น
เบอร์แปดใส่
อินซี่ก็คืออินซี่นี่ล่ะ พญาอริยนาสงฆ์ปูเวศก็คือปูเวศวัดห้วยเท่าแล้ว มีอริยเมตไตรมหายานนี่
เถ่าใหญ่ปะน่ะต้องเบอร์ใหญ่ละปู เถ่ายากเนาะ นั่นฮะโอ้ ถือใจมัน
โอ้ได้ใส่รองเท้าแล้วต้น
ใส่รองเท้าเบอร์ใหญ่ยังวะ
เบอร์ใหญ่หรือเบอร์ใหญ่
เบอร์ใหญ่
หันว่าเบอร์ใหญ่แล้ว สมบูรณ์ธาตุแท้วิริยะท่านั่งมหาพุทโธสิเป็นชั่วกาลกับมหาบุญญาฤทธิ์ถ้าลิขิตตัวตนอำนาจวังทองที่นี่จะบังเกิดแห่งการเวลาได้ ก็ขอให้เกิดบุญญาฤทธิ์อำนาจวาสนามหาพุทโธให้เป็นสร้างเท่าง่า ขอให้เป็นบันดาลโชคอำนาจวาสนามหาพุทโธเดชสาธุวิริยะทานังมหาพุทโธวิริยะทานังมหาธรรมโมวิริยะทานังมหาสังโฆจงบังเกิดบังเกิดเป็นแก้วมณีโชติมัดผลจงบังเกิดสร้อยทิพย์สังวานเอกจงบังเกิด วิริยะทานังวิริยะหงสาวิริยะมหาอริยนสงฆ์จงบังเกิด เป็นพุทธมหาชาติกำเนิด พุทธมหาชาติกำเนิด พุทธมหาชาติกำเนิด เกิดอินทรีย์เจ้าขอให้อริยนสงฆ์เกิดอินทรีย์หลวงขอให้เจ้าบังเกิดแห่งเทพไทยเทวา ยากตานังหูตุมหาพุทโธลิขิตแห่งตัวตนอำนาจวาสนามหาพุทโธด้วยเธอสาธุสาธุ
เอาบ่ ไปจะ
ได้แท้ได้เกิบใหญ่นั่น อันได้เกิบใหญ่สิให้เบิ่งได้บาทเดียว ฟังเด้อเกิดมาแล้วเทือหนึ่งดีมาแล้วเทือสองข้องวิริยะท่านั่งมหาพุทโธ
โอ้
บ่แม่น ไม่เล็ก
แปด ห้าแปดแล้วก็ ห้าแปด ห้า
แปดห้าหนึ่ง
ศูนย์
หนึ่งห้าแปด วิริยะท่านั่งแม่งบอกไอ้น้ำปะนะน้ำบักเผาข่อยเอามาบึก
ตัวไหนแท้ๆบอกเลยปู่
บอกบอกตัว
อัฏฐมหายาน พุทธมหาพุทโธอำนาจวาสนามหามุนี มา
บอกหลายโต้มันจะมีเงินสื่อเนาะ
เพิ่นเจาะจง
มนุษย์มหาอำนาจวาสนา มือขึ้นคอยบอกเจ็ดสิบสี่ มือขึ้นคอยบอกหาเจ็ดสี่กับมนุษย์โลกที่เขามากราบไหว้ได้ยินบ่ลูก นี่คือเลขคอยบอกมือขึ้นโตเดียวแม่นบ่มนุษย์
แม่น
นางไหนมาขอเลยคอยมือขึ้นยืนขึ้นเบิ้ง
ยืนขึ้นผู้ใดมา เออ
ขึ้นยื่นขึ้น
เพิ่นมาเซิ่งข่อยเพิ่นได้เลขตัวนี้ไปตัวเดียวน้อย เพิ่นได้หาเจ็ดสี่สี่เจ็ดห้าข่อยก็นับนิ้วตีนข่อยข่อยก็เห็นแต่สี่กับห้า ได้ยินบ่ล่ะ บ่มีหยังดอกบุตรตังเอ้ยอย่าไปหน่อย
เอาแนวที่ตั้ง
เอาครับ
โอ้ยมัน
เอาเนี่ย
มาตั้งให้ซื้อ